อ่าวันนี้นะคะมาที่ตลาดสัมมากรอยากทานอาหารเจ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีมาก ต่อให้ไม่ใช่เทศกาลกินเจนะ ก็สามารถหาอาหารเจทานได้ง่าย ๆ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านคุณคิมที่นี่นะ นอกจากจะมีพวกเหล่าอาหารเจแล้วยังมีแปะก๊วยขนมต่างๆ ให้เลือกด้วย แล้วที่สำคัญนะคะ ที่ร้านนี้นะ ยังเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food ของธนาคารออมสินด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อเป้นะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารเจคุณคิมที่ตลาดสัมมกรรามคำแหงร้อยสิบค่ะ หลักๆของเราเนี่ยทั้งร้านจะเป็นอาหารเจนะคะ แต่ว่าเอ่อจะมีบ๊ะจ่างอย่างเดียวที่ว่าไม่เจ แต่ทีนี้อาหารเจเนี่ยค่ะของเราหลักๆเลยจะมีอยู่เจ็ดอย่างที่ตลาดสัมมกรค่ะ ซึ่งพระเอกชูโรงของเราเลยเนี่ยก็คือตัวกานาฉ่าย กานาฉ่ายของเราเนี่ยจะใช้น้ำมันงาอย่างดี แช่เย็นไม่เป็นไขนะคะ การันตีโดยลูกค้าหลายๆท่าน เพราะว่าเราขายที่นี่อะค่ะ มานานกว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ปัจจัยเด่นของร้านเราเลยก็คือ จะไม่มีสารกันบูดค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วแนะนำให้แช่ในตู้เย็นนะคะ ก็มีความสดใหม่ทุกวัน เพราะว่าเราทำกันเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสะอาดเนี่ยสามารถไว้ใจทางร้านได้เลย สินค้าที่ชื่อว่ากีจ่าง ก็คือเป็นขนมโบราณของคนจีน ถ้าแกะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อเหมือนแป้งสีเหลืองๆ เอาไว้จิ้มกับน้ำตาลทาน ของเรายังมี signature เด็ดของร้านที่นี่แล้วมีร้านเดียวมาโดยตลอด ก็คือบัวลอยน้ำขิงนะคะเอ่อบัวลอยน้ำขิงเนี่ย ที่บ้านเนี่ยขายมาแล้วเกือบ สามสิบ ปีนะคะ น้ำขิงเราต้มเองใช้ขิงสดค่ะ แล้วก็แป้งบัวลอยเนี่ยเหนียวนุ่มบางนะคะ ไส้ก็จะมีความหวานพอดี ไม่มันจนเกินไปเออแล้วก็ไม่เค็มไม่จับเป็นก้อน อาหารเจนะคะ หลักๆมี สอง ราคา ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เลย ถุงเล็ก ห้าสิบ บาท ถุงใหญ่ร้อยเดียว ทุกไซส์เอ่ออาหารตัวไหนที่มีน้ำอย่างเช่น เกี๊ยมฉ่ายยำน้ำมันงา ไชโป๊ขิง ทุกอย่างเราชั่งเฉพาะเนื้อก่อนนะคะแล้วค่อยเติมน้ำทีหลัง ลูกค้าก็จะได้ความคุ้มค่าตรงนี้เอ่อตั้งแต่เข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food ของธนาคารออมสินนะคะทำให้เอ่อภาคประชาชนได้เห็นร้านของเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็เอ่อได้รับความไว้วางใจว่าเป็นร้านที่ทาง จี เอส บี เนี่ยคัดสรรมาแล้วนะคะว่ามีคุณภาพนะคะ ลูกค้าสามารถมาเลือกซื้อเลือกชมได้
อุ้ยของน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ต้องนี่ อุ้ยเห็นว่าการหาฉ่ายทีเด็ดต้องสั่งมีนี่ด้วยบัวลอยน้ำขิง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนหนาแน่น อย่ากลับไปกินที่บ้านกันดีกว่าปะ
ร้านคุณคิมนะคะ อยู่ที่ตลาดสัมมกร ซอยรามคำแหงร้อยสิบนะคะเอ่ออยู่ที่ล็อกหกหนึ่งสองนะคะ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา เจ็ดโมงถึงบ่ายสาม เรียกได้ว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ของเรามีการคัดกรองเป็นอย่างดี อยากให้ความไว้วางใจกับลูกค้าให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ มีเจลแอลกอฮอล์ให้กดที่ร้าน มีทิชชู่ให้ เปรี้ยวปากรีวิว